นาทีแรกของเกมครับ
หลังจากที่ผมลงโพสต์นี้ไปนะครับก็มีคน บอกว่าอยากให้ผมเล่น Roblox นะครับ ก็ทำไมไม่โหวต FC วะ อยากเล่น FC แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ผมก็จะเล่นตามที่เขาสั่งผมมานะครับ
จากลูกเตะมุมนะครับตัดด้วยซ้ายเข้ามาเอาโมงลูก
ตาม
เสียงนกหวีดครับฟาวไปแล้วครับ
คนอื่น <laughs> ก็ไม่รู้ว่าใครนะ อาจจะเป็นเพื่อนผมก็ได้ แล้วก่อนอื่นเราต้องเข้า Roblox ซึ่งก็
โอลิเซ่ตักมายิงก็ยังไม่ผ่านครับ
โทรศัพท์เวลาแอปเมื่อสูงว่ากลัวเมมเต็มเป็นอย่างมากแต่ว่ามันไม่เมมเต็มไม่นะเพราะว่าเมมผมอย่างเยอะหรือว่าไม่เยอะวะ
ทีกว่าวันเวเลยครับ
ซึ่ง map Roblox ใน Roblox ที่ผมจะเล่นในวันนี้ครับ อุ้ย
ต่อด้วยครับ
เพื่อนผมเล่นอยู่พอดี แต่ผมจะไม่เล่นตามเพื่อนนะครับ เพราะเขาไม่ใช่คนโหวตอย่างแน่นอน
ครับปามองแล้ว
เพราะว่า ไม่รู้อะ
คิมเบนครับ
แต่ผมจะเล่น map ที่ผมอยากเล่นนะครับ
โป่งเช็ดต่อทีครับเกเดล่าปาพลิกสวยครับ ไดเออร์
5 นาทียังไม่มีจังหวะจะได้โต้อะไรเลยครับ เป็นบาเยิร์นเลยครับถือฟื้นอยู่ฝั่งเดียว
กราฟิกที่เราเห็นเนี่ย
ผมขอบอกก่อน อันนี้คือประสบการณ์นะ
ไม่มีอะไรครับ
คุณอย่าไปเล่นแบบนี้ได้โปรดเนี่ยเดาไม่วันคุณอย่าเล่นเถอะ
ซอสแบ็คครับ
มันไม่ดีสุดๆไปเลย และ map ที่ผมจะเล่นนะมันอยู่ไหนวะนั่นนะอ้าวหายไปไหนแล้วอะ
เลือกกลับมาใหม่ครับเปิดแก้ โอ้ตอนนี้พยายาม
ก็บูร็อกนะครับ เพราะว่า
มาครับกานาบรี
ผมอยากเล่น แล้วเพื่อนผม ก็ชอบด้วยแต่ว่าเพื่อนผมจะโหวตแน่นอน
ทะลุมาใหม่พื้นที่มีแล้ว
หรือว่าโหลด
ย้อนมาโอ้โหแรงเกินโดนโขกทิ้งไปก่อนแล้วซิโก้
มั้ง คลิปเนี่ยจะเป็นคลิปที่ผมตัดต่อมาที่สุดเลยก็ว่าอะไรผมเพิ่งโหลดครับแคทมาครับ แล้วคัดครับ มันนะ ทุกคลิปที่ผมลงไปเนี่ยผมไม่ได้ตัดต่อนะผมทำแค่หน้าปก ขี้เกียจตัดต่อ
ได้จังหวะจบจนได้ครับทะลักมาที่ใส่เลยครับโอ้โห
ทีวีดังปะวะ
ดีมากนะครับ แต่ว่า
ช่างเถอะ
หลุดนิดเดียวครับ
ทีวีไม่เกี่ยวกับผม
สายแล้วก็หลุดกรอบไปครับ
ใส่ได้เต็มแรงนะแต่มันทางไม่ได้เนี่ย
อีกอันหนึ่ง ไม่ได้ยินครับ ปิดเสียงให้สุดจะได้ยินแต่เสียงผมครับ ขอไปเปิดทีวีเสียงอันหนึ่งอะ ไม่เข้ากล้องช่างมันเถอะ ฟังแบบ
ให้ฟาวไปแล้วนะครับไม่ได้เปรียบครับตอนนี้
โหลดช้ามาก เข้าได้แล้วครับทุกคน ค้างอีก เข้าได้ก็ค้างอีกโอเค มา ซึ่งผมจะชวนเพื่อนผมเล่นด้วยครับ เชิญด้วยก่อน เพราะเพื่อนผมยังออนไลน์อยู่ อาจจะเล่นก็ได้ ซึ่งก่อนอื่น เอ้า อะไรอ่ะ ยังเข้าไม่ได้วะเนี่ย อันนี้หลุดได้ของแท้กับทุกคน ค้างละ เหมือนเดิม 5 ทุ่ม เล่นสดิกเลย ซึ่งเพื่อนผมก็ยังเล่นอยู่ครับผมอาจจะเล่นตั้งแต่6 โมงก็ได้นะ กินน้ำ ทำไมมันเดินเอาขา <laughs> ดูขาดิ มันขาเป็นยังไงวะ แล้วก็ เอ้า เกมค้างเหรอ ทำไมเกมเป็น ทำไมเกมเป็นอย่างนี้โอเคโอเครอก่อนรอก่อน มีแพ็คด้วยเหรอ แพ็คแพ็คแพ็คเปิดแพ็ค เปิดแพ็คเหมือน FC Mobile ครับ
ไปอยู่ข้างบนตรงนั้นก็ที่ในการเดินอาจจะน้อยหน่อย ตามสนามดูแล้ว
แพ็ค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  เอฟเฟกต์ประตูแพ็คอ้าวดูอะไรกดตรงมือมันเหรอ กดไปได้อ้าวกดไม่ได้โอเค แพ็คการ์ด ดูแพ็ค ดูแพ็คกดไง กดที่แพ็คเหรอ ก็ต้องไปตรงกดตรงไหน ใครรู้ บอกด้วยแต่ผมไม่รู้อะผมก็ไม่ทำละ เอ้ย ยังดาวน์โหลดไม่เต็มไม่เสร็จเลยครับ โอเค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  ดูการ์ด กดค้างไว้ที่การ์ดเหรอ ยังไงต่ออ่ะอุ๊ยเอาละ ซึ่งก็ อันนี้คือมาบุล็อกแล้วผมก็ได้ skin เพิ่มอุ้ย สวยครับดีได้แล้วตอนนี้โอเคมาเข้าเกม มาว่า ตอนนี้คือ มีเงิน 1,000 กว่าผู้เล่นมากเกินไปแล้วผมต้องเล่นตำแหน่งไหนเนี่ยเอาเป็นตรงนี้ไป ตรงนี้คือตำแหน่งไหนวะ ไม่มีตำแหน่งบอกอ่ะ2 3เริ่มดีละ โอเคมา ผมจะเป็น GK Goalkeeper เอาค้างทั้งสนาม เอา ค้างใหม่อ่ะ ค้างทำไมวะ เมื่อมันจะหาค้าง ผู้เล่นมากเกิน อุ้ย CM ครับ CM ครับ ยังไม่มีผู้เล่นเอาละ เอาละ วิ่งเอาทีมโอ้ย2สิ ตาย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  เพื่อนเพื่อนเพื่อนอุ้ยอะไรวะอุ้ยทำไม สไลด์ดิโอ้แต่ว่าสไลด์พลาดตาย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  ตาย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  มันอุ้ยเอ้าค้างเหรอนี่สไลด์เอ้าสไลด์ไม่โดนดิ อุ้ยมันไปนู่นแล้วมันไปนู่นแล้วโอ้ตาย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  อะไรอ่ะ เน็ตค้างอ่ะอะไรอ่ะโอ้ยไม่ค้างนะผมสไลด์ได้แล้ว มาเพื่อน คำขอไปดิครับ plus ไอ้เพื่อนบ้าบอลอยู่ไหนไอ้เพื่อนบ้าเอ้า
พีทปิดโทรทัศน์หนูไม่ดูอ่ะ
ไอ้เพื่อนบ้า
ไม่ดูอ่ะปิดนะ
ตาย แน่เลย ตาย
น่ะ
ไอ้เพื่อนบ้า มันเล่นอะไรกันวะ เล่นอะไรกันวะไอ้เพื่อนบ้าเล่นอะไรกัน ผมว่าผมเป็นประตูเดี๋ยว คอยเป็นคนที่สองของกูไป มา จังหวะนี้แหละครับเอ้าสไลด์ไม่โดนเฉยได้ไงวะ เอ้าไม่เข้าไม่เข้า สวยอ้าว เพื่อน
พีทเบาๆเขาดูแหม
เล่นอะไรกัน
ถ้าพีทเล่นอย่างนี้นะปิดโทรทัศน์
มา เล่นอะไรกันอ้าวจบ เพื่อนบ้าเล่นอะไรกัน
พีทเหนื่อย เล่นอะไรเสียงดังพีท นี่อะไรเนี่ยนะ
โอเคก่อนอื่นเราจะไปเล่น
ปิดไฟให้หมดเลยไปเร็ว
ต้องเป็น G ต้องเป็น ST สวย CF สวยไปก่อน CF กด
เขาเล่นแบบนี้ปิดโทรทัศน์ปิดไฟให้หมดเลย เสียงดังเล่นอะไรเสียงดังอย่าตีเอาเลย ประตูหน้าต่างบ้านปิดไฟเปิดไฟ
ซึ่งก็จะ
ดูเสียงดังก้าวร้าวเนี่ย
ผมจะอุ๊ยเริ่มแล้วมาดูคนอยู่ในทีมเซอร์ ทีมบ้าเลยทีมซิต้อว่ะ เปิดพัดลมแบบ อ๋อผมเป็น ไปอุ้ยอะไรมาโดนเด้ วิ่งดิ กองหลัง อุ้ยตายตายตายแล้ว เพราะไปกลัวดีกว่า ดูดิ มันตึงเกินอ่ะ ผมจะรีบ พลิกไป วิ่งให้ไววิ่งให้ไว มันไม่มีคนอยู่ข้างหลัง ไปไปไป เราเตะหลอดแดง power shot อู้หูโกตึงโกตึงอยู่ใช้ได้โกตึงอยู่ใช้ได้เลยโอเคไปก่อน วิ่งไปก่อน วิ่งตามไปก่อนไป กองหลัง ต้องรีบแย่งก่อนมันจะ ปลุกพลังวิ ผมต้องเอาบอลมาให้ได้เพราะผมจะมีการปลุกพลังแล้ว สวยยังไม่ได้ยังไม่ได้ต้องสไลด์ต้องสไลด์ครับจังหวะนี้ต้องสไลด์ครับจังหวะนี้ครับโดนครับ โอเคครับท็อปนี่เลยครับได้เวลาตื่นขึ้นมาของอีซังจอยจิครับมาแล้วมา
เล่นอย่างนี้ไม่ต้องเล่นนะ
ไปครับเอ้าไม่เก็บบอลนะ ตื่นขึ้นมาของฉัน ได้เวลาตื่นขึ้นมาของฉันจุดบอดปิดลูกบอล ดูแย่งบอลเป็นไงล่ะ ดูดิ ผมทำอะไรของผมวะ ผมไม่ถูกกับเกมนี้จริงอะ โอเคอุ้ยสไลด์เหรอได้มาเดี๋ยวมันจะไปสไลด์มันกลับนะคน เพื่อนสวยไปเพื่อนอุ้ย ทำไมมันบนอย่างเงี้ย มานี่อุ้ยเพื่อนเร็วๆหน่อย เร็วๆหน่อยเพื่อนเร็วๆหน่อยเพื่อน เร็วๆหน่อย อุ้ยเพื่อนเพื่อนอุ้ยตายตายตายแล้ว มันส่ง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 มันว่างมันว่าง ขอเพื่อนพาร์ท เพื่อน เพื่อนมันไม่เข้าหรอกไอ้เพื่อน มันไม่เข้าหรอก
นี่เสียงดัง
มันไม่เข้าหรอก สวยยิงเลยยิงเลยสวยโอเคเข้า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  เข้าอ่ะ เออเข้า เอาไม่เข้า เกมบ้าเกมไม่สมจริงจัดจัด กระโดดกระโดดไปกระโดดไป มันยังน่าสวยไปก่อนเพื่อน เพื่อนให้ก่อน เพื่อนนูมันจะ ก็เตะอย่างเดียวเลยเนาะ ไม่ใช่ว่าเป็นไอ้นั่นเหรอวะ บาโรโชยูโชยโอ้ย มันเพื่อนมันเล่นกันกากมากเลยไม่ยอมส่งอะไรกันเลย ส่งมาส่งมาส่งมาเพื่อน ส่งมา ส่งมา ยิงก็ไม่เข้าอะไรวะ ในเวลาเตะหลอดแดงโอ้โหกลัวตึงเกินไปวะ สวยเพื่อนยิงดิ ยิงดิโอ้ไม่เข้าโอ้ยิงดิ ซ้ำดิเอ้าไม่ซ้ำอ่ะเอ้า เพื่อนมันเป็นอะไรกันวะ ซ้ำดิเอ้าสวย เอ้าเอ้าอะไรวะ ไป สวยเพื่อนเพื่อนส่งมา เพื่อน โอ้ย ไหลไปเลย ไม่ทันนะ อุ้ยไหลหมดแล้วพลังไหลหมดแล้วตายตายรอบนี้แต่รอบนี้ผมเป็นโกดีกว่า เนี่ยทวงนาฬิกา อันแน่วิ่งเลยบอลนเสีย ตาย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 โอ้ตายแน่นอนชัวร์แบบนี้ โอ้โหมันตึงเกิน FC มันเกมภาพดีกว่า Roblox อะ Roblox เกมกากอะ อะไรมา เกมกาก ภาพไม่สมจริงอะปุ่มกดไม่ได้ ลบทิ้งเร็ว คนแรกผมจะต้องเป็นโกให้ได้นะครับคนต้องการโก สวยเป็น GK แล้วมาดีมา เลยอีก20วิครับอีก20วิเท่านั้นครับ เป็นโกผมจะเล่นให้กากๆเลย ซึ่งการเป็นโกที่ถูกต้องเนี่ย ควรจะกระโดดอัดหัวเพื่อนร่วมทีม ถ้าเตะหลอดแดงมันก็ ต้องเตะประมาณหลอดแดงเนี่ยหลอดแดง มาครับการแข่งขันเริ่มขึ้นเล่นมีแค่รอบนี้รอบเดียวแล้วเพราะว่าเป็นเกมกากขี้เกียจเล่น มาครับว่านี้ทีมเขามีชิโดริวเซ เฮ้ย เดี๋ยว อะไรคือดำน้ำโอ้ดำน้ำคือผู้กูเคสวย โอ้ออกไปชาร์จออกไปชาร์จ เดียออกไปชาร์จมีด้วย มาต้องแบบ โอ้เพื่อนเล่นกันตึง ดีนะผมเป็นโกไม่งั้นนะผม ตายวิ่งช้า เอามามันกำลังมา ต้องอุ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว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 ชาร์จเลยวะสวยเพื่อนสวย จะชาร์จแต่เพื่อนแย่งซีน เดี๋ยว ต้องฝึกดำน้ำก่อน ฝึกดำน้ำดำน้ำบ้านอะไรออกไปข้างนอกวะ ดำน้ำทางซ้ายโอเคดำน้ำทางขวาวิอะไรวะ ดำน้ำโอเคสวยไปอุ้ย มาอุ้ยทีมผมว่าชื่อนั้นอะ สวยมันยิงเข้ากูอะ ใช่ปะ โอ้ยโย กำลังจะเตรียมเอ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้น เอ้าอะไรวะ ทำทำไมวะ ทำทำไม เฮ้ยเพื่อนทำอะไรกันอยู่ ขอยุ่งหน่อย วิตายแล้ว ตายตายหนีก่อนเข้าโกก่อนกลับโกก่อน เตรียมตัวดำน้ำเตรียมตัวดำน้ำ โอเคเดี๋ยวออกไปชาร์จก่อน เอาหายไปแล้ววะ อุ้ย อุ้ยตรงนี้ดำน้ำไม่ได้ตรงนี้สไลด์ได้อย่างเดียว สไลด์ไปสไลด์ไปก่อน อุ้ยถ้าเสียบอลอุ้ยตายตายตาย ตายละเพื่อนผมอุ้ยทีมผม จับไม่รอด จะขึ้นไปกลางโกนะอุ้ยตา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 ยอุ้ยเกือบเพื่อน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 ไอเพื่อนไอเพื่อนดูผมก่อนไอเพื่อนโอเคสวยเพื่อนอุ้ยเกือบไม่รอดเมื่อกี้คือผมขึ้นไปอย่างไกลอ่ะ ขึ้นอย่างไกลเลยโอเคมาไม่ได้ทำอะไรเลยวันนี้ยืนเฉยๆ ซ้อนมานะผมขึ้นไปดีกว่าตายแล้วตายแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ออกไปชาร์จเลยดีโอเคสวยโอเค แล้วก็ ผ่านไปหนึ่งทีครับโอ้ออกมาไกลเกิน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  อุ้ยเกือบไม่รอดเกือบไม่รอด โอ้มันไม่กล้าย่างกูนี่หว่านี่พุ่งซ้ายพุ่งเอาพุ่งขวาไม่ได้ พุ่งซ้ายแล้ว พุ่งขวาดิครับ พุ่งซ้ายอีกทีนึงเอาพุ่งขวาไปหนึ่งที เอา มาแล้วมาแล้ว ค้างค้างค้างเอามาอยู่ไหน สักพักหนึ่งมาอยู่หน้ากูแล้วอะไรวะ ผมว่าผมต้องไป อุ้ยเซฟเอาบอลอยู่ไหนล่ะเอาอะไรวะ ไม่ได้มองคู่แข่งเลยนี่หว่า เว้ยอีก3 นาทีคลิปจบมาเอาไปข้างนอกเอาไปข้างนอก คำขอ ไปขอให้เพื่อนใจเอาตาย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  ตายตายตายละตายละตายละมันยิงไกลแน่เลยกลับก่อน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 โดนแน่โดนแน่อุ้ยตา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 ย เอ้า อะไรวะ เอาอันนี้ยังจริงละเอาของจริงละของจริงละโอเคสวยไปกัน สวยครับ โอเคไปไม่ผมไม่ได้จ่ายเอ้าอะไรวะเอาตาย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 กลับก่อนกลับก่อนกลับก่อนต้อง speed สูงสุดเอา ทำไมมันถึงไม่ได้ยิงตรงอะไรยิงตรง โอเคโอ้ไม่ต้องทำอะไรเลยก็แค่เดินออกไปแล้วก็ชาร์จอย่างเดียวไง ชาร์จอุ้ยตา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 ย อุ้ยตายตายตายการเปิดพลังการเปิดพลัง ต้องกลับโกก่อนกลับโกก่อนต้องกลับโกไปก่อนโอเคสวย มาแล้ว มาแล้วชาร์จไปดิรออะไรอ่ะชาร์จไปดิสวยเพื่อน โอเคอ้าวโดนสไลด์เอาตายตายตายแล้ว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 โอ้โหอุตส่าห์ชาร์จซะดีอุตส่าห์ชาร์จซะดีเลยรอบแรกโหตายรอบสองไม่น่าวะเลยโอ้อะไรวะอะไรวะเกมไม่สมจริงอะไรวะ มันน่าจะควรมีไม่ให้ออกมานะลูกใช้มือนอก จุดโทษด้วย เกมบ้าผมแค่อยากทดสอบเกม โอ้โหมาอีกแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว สไลด์เอาตายตายตาย ไม่น่าไปสไลด์มาเลยน่าจะยืนอยู่ที่โกนะ ตายแล้ว2-2เอาแล้ว ผมว่าเพื่อนผมเริ่มเล่นกากละ เอาอีกแล้วนั่นน่ะ ผมจะไม่ออกไปเล่นพวนผ่านนะคน เพื่อนยิงให้ได้ก่อนสักอันหนึ่ง โอเคสวยเพื่อนสวย โอเคโอ้ยอันนี้แฮตทริกแล้ว สวยเพื่อนมาต่อมา ผมว่านะมันไม่มาถึงตรงนี้ได้หรอก จะไม่ออกไปพ้นพานโอ้ยตัวกระเด็นเลยเนี่ยนะ อะไรเนี่ยตรงนี้ออกไปตั้งนานแล้วมัน พ้นพาน วิไหลไหลพลังไหลก็คือการ ที่ผมจะสามารถออกไป เอาบอลได้ข้างนอกอะคน เพื่อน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 อุ้ย เกือบไม่รอดผ่านผ่านผ่าน อุ้ยไปเพื่อนเพื่อนเพื่อนอุ้ยอย่าอย่าอย่าเพิ่ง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 เสียบอล อย่าเพิ่งเสียบอลโอเคสวยไป สวยไปเลยคนเริ่มหายแล้วคนเริ่มหายแล้ว อุ้ย หลังไปหลังไปหลัง นี่เป็นไง เอ้าสวยเพื่อน สวยนี่อีกแล้วเหรอวะ ผมต้องพยายามไม่เสียให้ได้นะเพราะว่าถ้าเสียมันจะเสมอนะครับผม จะเตรียมไปเอาบอลละไปไปไป ช็อตนี้ช็อตนี้ ช็อตนี้ช็อตนี้เตรียมแล้วเตรียมตัว เอ้าบอลอยู่ไหนสวยเพื่อนสวยเพื่อน สวยไป อีก40วิให้อย่างที่เธออีก40วิเอง มั่นใจตัวผมเถอะพี่ เตะนี่หลอดแดงเป็นหนึ่งทีครับตายตายตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ตายแล้วโอเคเอานึกว่าจะเพื่อนโอ้โหไอ้เพื่อนมึงปล่อยได้ไงวะไปปล่อยมันทำไมมัน ปล่อยอ่ะโอ้อะไรอ่ะ เสมอ อะไรมา อุ้ยตายตายตายแล้วพลังมันต้องยิงแน่เลยดำน้ำขวาไปก่อนโอเคดำน้ำตั้งน้ำซ้ายไปก่อนดำน้ำซ้ายอุ้ยดำน้ำขวาดำน้ำขวาไปก่อนเผื่อมันยิงเอ้าไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยวะ อุ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วผมตายแน่ สวยจากตอนแรกไม่ได้เซฟเลยตอนนี้กลายเป็นอะไรวะเนี่ยโดนสี่ลูกรวดอุ้ยมาแล้วมาแล้ว เพื่อนเพื่อน3 2เพื่อนเพื่อนชนะไม่เข้า จบปะน่ะจบปะน่ะผมโดนจบปะน่ะ มันได้บอล มันยังไงมันก็ต้องจบแล้วอะอ๋อถ้ามัน0-0ไม่มีจบ ก็คือเหมือน extra time วิตายแล้วมันอยู่นี่ไงวะ ขึ้นผมแต่ละตัววิ่งโคตรช้าเลย เอาวะสไลด์ ออกไปสไลด์เอาตาย <laughs> ไม่น่าเลยอีกรอบหนึ่งที่ไม่ควรออกไปสไลด์อ่ะตายจบดิ จบดิ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ